ครับ
อ๋อมีห้องรับแขกนะคะ
ครับ
แล้วก็
ทางนี้จะเป็นห้อง ดนดนตรีห้องฟังเพลง
ห้องดนตรี
ห้องห้องคาเฟ่
ห้องคาราโอเกะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงหนัง
อันนู้นจะเป็นโรงหนังครับ
อ๋อห้องด้านด้านหลังอะคะ
อันนี้คือห้องนอนทั้งหมดครับ
อ๋อได้เลยก็เลยสอบถามเลยค่ะว่าพี่สมบัติเนี่ยได้ช่างช่างเนี่ยรู้จักช่างมาจากที่ไหนคะ
เอ่อพอดีเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็เอ่อช่างเบี้ยวเป็นคนที่ว่ารู้จักคบกันมานานครับผมก็เลยเป็นช่างที่ว่าไว้ใจได้ครับผมก็เลยเชิญมาปลูกบ้านให้อยู่ครับผม
อ๋อดีเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมน้องเอ๋มาสุพรรณบุรีก็แบบมาคุยเจ้าของบ้านด้วยแล้วก็ถามด้วยว่าได้ช่างจากไหนบางท่านบอกว่ากลัวแล้วกันช่างจะหนีทำงานไม่จบ
อ๋อ
นะ
ประประวัติของช่างเบี้ยวที่ว่าเคยคบกันมากันมาเขาก็ไม่เคยหนีงานที่ไหนนะครับผมทำที่ไหนมาก็เสร็จทุกงานครับผมครับเบาะนี้ก็คือจะปรับได้ผมเนี่ยเวลาจะนั่งเราก็ปรับ ปรับได้ปรับนอนอย่างนี้ได้ ปรับอย่างนี้ได้ครับผม
ปรับองศาได้
ปรับเออปรับ ปรับองศาดูดูหนังตามใจเขาได้เลยคือไม่ต้องนั่งนี่เป็นของอิตาลีครับผมที่นั่งครับผม นี่เป็นนี่เป็นเครื่องเสียงที่ว่าสั่งมาของไอโซนี่ตัวใหม่ล่าสุดครับผมชุดเครื่องเสียงที่จะมานั่งหนังพอดีจอหนังยังไม่มาผมผู้หนึ่งแล้วก็เครื่องเครื่องไอ้นั่งครับผมแล้วส่วนไอ้นี่จะเป็นของลุยครับผมที่ว่าสั่งมาของจิวเวลรี่อย่างดีครับผมไอ้ ไอ้ตัวนี้มันของไอ้นั่งครับผมจะเป็นไอ้ ผมยังไม่ถูกต้องให้
<laughs> หลาย
เท่าไหร่ครับ
หลายอย่าง
ครับผมเอออันนี้จะเป็นนั่งชุดห้องคาราโอเกะครับผม
เฮียบอกว่าอย่าถามถึงราคาเลยจ้ะ
ราคาจะจะไปถามถึงเลยครับผม
<laughs> ครับ
เอาที่ความชอบของเฮียแล้วกันบอกเฮียว่าชอบนะคะสวยสีสวยมากๆเลย
ประมาณนี้ ครับผม ก็จะเป็นส่วนมากก็จะมีทั้งเหล้าเก่าเหล้าใหม่ ถ้ามุมตรงนี้ผมว่าผมจะจัดเป็นไวน์ครับผม เป็นพวกพวกไวน์เก่าๆพวกพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆกับกับของใหม่ค้างๆมันอยู่พอดีผมยังจัดไม่เสร็จส่วนไงแล้วก็จะเอตรงนี้ก็จะเป็นไวน์บวกกับไอวิสกี้ครับผมจะเป็นพวกวิสกี้ถ้าตรงหน้าผมนี้ตรงนี้จะเป็นเป็นตระกูลแบ็คครับผม
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์พวกเราด้วยนะคะ วันนี้น้องเอ๋มาพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเมือง พามาชมบ้านสวยๆสองชั้นนะคะ สวยมากๆค่ะหลังนี้เดี๋ยวเราได้พูดคุยกับช่างนะคะ ช่างชื่ออะไรคะ
ครับ ช่างต้นครับ
ช่างต้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะรับชมด้านในเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันก่อนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนรับชมด้านในนะคะน้องเอ๋ต้องขอขอบคุณนะคะคุณสมบัติก่อนนะคะเจ้าของบ้านนะคะใจดีที่ให้เราถ่ายนะคะทำเพื่อเป็นไอเดียแล้วก็เสนอผลงานช่างด้วยนะคะช่างขาหลังนี้นะคะมีพื้นที่หน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างจะอยู่ที่ยี่สิบหกเมตรครับลึกประมาณลึกอยู่ที่ยี่สิบเมตรครับ
รวมพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ตารางเมตรครับ
อ่าและองค์ประกอบของห้องเนี่ยมีอะไรบ้างคะกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
เก้าห้องนอนสิบเอ็ดห้องน้ำครับ
อืม
ก็มีมี ห้องรายละเอียดข้างในครับห้องดนตรีห้อง
ทานอาหารอ๋อ
ห้องดูหนังครับ
อีกเยอะ
ห้องพระครับ
ค่ะอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าไปค่ะตั้งกล้องไป
หลายห้องอยู่ ครับเราเน้นที่ปูนของ เอส ซี จี นะครับ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวถอด
เหล็กก็เหล็กมอก ครับตามมาตรฐานทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยนะคะบ้านสวยมากๆเลย
ครับ ครับ
นะเป็นเป็นอิฐเป็นอิฐอะไรคะในการสร้าง
อิฐแดงครับ
อิฐแดงเดี๋ยวเราเข้าไปดู
อิฐมอญ
ค่ะ
ขออนุญาตถอดครับ
สีสวยมากๆเลยนะคะคือเจ้าของบ้านชอบสีเป็นโทนสีฟ้าอย่างนี้เหรอคะ
ครับ ครับเราตามใจเจ้าของบ้านครับ เจ้าของบ้านชอบสีฟ้าตรงกับโฉลก
ตรงกระชโลกอ่ะ
เขาครับ
แล้วความสูงจากพื้นถึงถึงตัวบ้านเนี่ยยกถึงเท่าไหร่คะ
ประมาณเมตรยี่สิบครับ
ประมาณเมตรยี่สิบ
ครับ
อ่ะด้านนอกว้าวมากเลยนะคะแล้วก็ด้านในก็
ประตู
สวยงามมากๆประตูไม้สักทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้นะคะเราพาท่านผู้ชมไปดูรายละเอียดนิดหน่อยๆก่อนนะคะยังไม่บอกราคาให้ผู้ชมเดาราคาเล่นๆไปก่อนนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองอันนี้พี่รับเป็นค่าของและค่าแรงใช่ไหมคะ
ประตูเป็นไม้สักทั้งหมดครับ ใช่ครับ
ส่วนด้านในนี่เป็น ปูกระเบื้องนะคะทั้งหมดเลยแล้วก็เสาโชว์
ครับ ครับ ครับ
หนูสอบถามหน่อยค่ะทำไมถึงต้องมีเสาไว้ตรงกลางอะคะ
อันนี้เขาเป็นเนื่องจากเจ้าของมีเชื้อสายจีนนะครับจะเน้นเป็นเสากลม ประจุด้วยไม้สักทั้งหมดครับ ตามโงเ่เฮงตามฮวงจุ้ยครับ
ตามฮวงจุ้ยนะคะหลักฮวงจุ้ยจีนเลยนะคะด้านล่างเนี่ยน้องเอ๋สอบถามหน่อยค่ะว่าองค์ประกอบทั้งหมดมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ก็มี
เดี๋ยวชี้ทีละ step ก่อนฝั่งนู้นก่อนได้ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกครับ
อ๋อมีห้องรับแขกนะคะ
ครับ
แล้วก็
ทางนี้จะเป็นห้อง ดนดนตรีห้องฟังเพลง
ห้องดนตรี
เอาห้องห้องคาเฟ่
ห้องคาราโอเกะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงหนัง
อันนู้นจะเป็นโรงหนังครับ
อ๋อห้องด้านด้านหลังอะคะ
อันนี้คือห้องนอนทั้งหมดครับ
อ๋อได้เลย
ห้าห้อง
อันนี้คือเจ้าของนะคะบ้านนะคะเฮียสมสมบัตินะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับผม
อ่าเฮียพาชมเลยด้วยไหมคะ
อ่า
อ่าได้ได้ครับ
ได้อ่ะมาค่ะเดี๋ยวน้องเอ๋จะสอบถามเฮียไปพร้อมๆกันนะคะประตูทางเข้านะคะของห้อง
อ่า นี่นี่จะเป็นห้องนอนครับผม
ห้องนอนประตูสวยมากๆเลยนะคะนี่
ครับผม ครับผม เขาให้นั่งไปถ้าเข้าไปเชิญเข้าไปชมได้
อ่ะได้ค่ะโหวันนี้เป็นเกียรติแก่ช่องนะคะที่
นี่มันยังไม่
ครับ
เจ้าของบ้านนะคะพาพากับช่างด้วยนะคะพารีวิวบ้านตรงนี้เป็นห้องนอน
ครับ ครับ
ผมพอดียังทำเป็นยังครับ
ก็จะมีช่างเก็บรายละเอียดอยู่ข้างในครับ
ค่ะ
ยังไม่เสร็จ
ครับ
ห้องนอนสวยมากเลยเป็นสีชมพูเลยนะคะห้องนี้
ครับผม
ครับผม ห้องนี้จริงๆจะไปห้องห้องแม่ของผมครับผม ก็คือให้แม่ผมมานอนพอดี แม่ท่านก็เสียพอดีเลยก็เลยไม่ทันครับผม
สีสวยมากๆเลยม่านก็หรูมากๆนะคะตรงนี้
สีสดใส
ครับผม
สีสันสดใส
ก็ใส่
<laughs> ครับ
นี่พอดีช่างกำลังเก็บรายละเอียดกำลังกำลังมาเก็บงานอยู่ครับผม
ครับ
แล้วนี่คะการก่อสร้างนี่แบบว่ากี่ใช้ใช้กี่ปีคะ
โอเคครับ อ่าใช้
โอ้
ถึงปีไหมคะ
เวลาประมาณหนึ่งปีครับผม
หนึ่งปีในการก่อสร้าง
โอเค
ครับผม
และหน่อยสอบถามเลยค่ะว่าพี่สมบัติเนี่ยได้ช่างช่างเนี่ยรู้จักช่างมาจากที่ไหนคะ
เอ่อพอดีเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็เอ่อช่างเบี้ยวเป็นคนที่ว่ารู้จักคบกันมานานครับผมก็เลยเป็นช่างที่ว่าไว้ใจได้ครับผมก็เลยเชิญมาปลูกบ้านให้อยู่ครับผม
อ๋อดีเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมน้องเอ๋มาสุพรรณบุรีก็แบบมาคุยเจ้าของบ้านด้วยแล้วก็ถามด้วยว่าได้ช่างจากไหนบางท่านบอกว่ากลัวแล้วกันช่างจะหนีทำงานไม่จบ
อ๋อ
นะ
ประประวัติของช่างเบี้ยวที่ว่าเคยคบกันมากันมาเขาก็ไม่เคยหนีงานที่ไหนนะครับผมทำที่ไหนมาก็เสร็จทุกงานครับผมเขาเป็นช่างดังของประจำเมืองสุพรรณครับผม
โอ้โหสุดหล่อ
ครับผม
ครับอ่า
นี่เองใช่ไหมคะ
การันตีเจ้าของบ้านการันตี
ครับผม ครับผม
อ่ะต่อที่ห้องต่อไปดีกว่า
ครับผม
ครับ
ค่ะอันนี้มีห้องอะไรบ้างคะในในห้องนอนมีห้องน้ำไหมคะ
เอ่อก็มีห้องน้ำมีห้องน้ำครับผม
อ่ะเราไปดูห้องน้ำสักนิดหนึ่งนะคะ
อันนี้ครับ
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับผมจะเป็น
ชักโครก
ใช่ก็ได้จะเป็นห้องน้ำเสร็จเองทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยครับผม
ครับ
ก็จะเป็นไงนั่งครับผม
ดูที่ชักโครกจะ
หลังนี้มี
เหมือน
องค์ประกอบมีอะไรบ้างคะ
ก็ครบทุกอย่างครับผมก็คือครูประกาศว่าเข้ามาในบ้านผมก็คือเสร็จหมดเลยก็บ้านผมนี้ก็จะมีประมาณเก้าห้องนอนสิบเอ็ดห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องคาราโอเกะหนึ่งโรงหนังหนึ่งบาร์เหล้าหนึ่งห้องไอ้ไข่แล้วก็หนึ่งห้อง
ค่ะ
นี่
รับแขกรวมทั้งอีกหนึ่งห้องพักครับผม
โอ้
<laughs> นี่
คือจบเลยนะคะ
จบ
ครับผม
มีห้องนอนมีห้องเราแกคือเพื่อนไปใครมาก็มานี่ได้เลยแล้วที่สำคัญสายมูต้องมีนะคะห้องมูนะคะห้องแบบว่า
ครับผม
<laughs>
ไอ้ไข่ใช่ไหมคะห้องไอ้ไข่อ่า
ใช่ครับผมเออต้องมี
ประมาณนี้เลยจะมีโอกาสได้เข้าไปดูไหมคะเฮีย
อ่าได้ครับผมเพราะว่าห้องไอ้ไข่ก็เป็นไงนั่งอยู่ครับผมจะมีของเล่นของอะไรเพียบเลยครับผมเชิญไปดูได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สองกันดีกว่านะคะ ห้องต่อไปเลยค่ะ
นี่นี่นี่
อันนี้เป็นห้องที่สองใช่ไหมคะ
ต้องพาไป ครับผม
ไปเลยค่ะช่าง
จะจะ
ทำมาทำมาทำมาขึ้นไปนะ
ต้น
จะแนวเดียวกันหมดครับ
โอ้เอเซสซอรี่นี่เน้นเป็นแบบเป็นไม้หมดเลยคะเฮีย
แต่บานประตูนี่จะ แต่บานประตูนี่จะ
ก็มาครับผม
บานละลายนะครับ
ไอ้คือบานประตูนี่ยังทำไอ้ยังทำสีไม่เสร็จครับผมพอดีเพิ่งจะเริ่มทำครับผม
บานละลายลายจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับบานประตู
มาละลายไม่ซ้ำกันเลยห้องแรกเราเห็นเป็นมังกรถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่
ครับผม
ห้องที่สองก็จะเป็นช้างหน่อยนะคะสื่อ
ครับ
ครับผม
สื่อของของแต่ละห้องไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความ
ครับผมก็
ครับ
หมาย
ก็คือก็
เป็น
เรื่องเอาตามความเอาตามความสวยงามดีกว่า
เป็นมงคล
เอาความ
ครับมัน
ทั้งหมด
สวยงาม
ครับผมไม่นั่นครับผม
แต่เฮียชอบเป็นไม้เป็นหลักใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผมก็ชอบเป็นไม้ครับผมเพราะมันดูมันเย็นตาก็สบายครับผม มันก็ปลูกตามฮวงจุ้ยเลยเพราะสินแสเขาจะผมเอาสินแสมาดูครับผมก็คือเอาสินแสมาดูแล้วก็ปลูกตามที่สินแสแนะนำมันก็หมายความว่าแต่จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับผม
ความโล่งความโปร่งความสูงของห้องนอน สูงกว่ามาตรฐานนะหนูว่า
อ่าสูงครับผมเพราะว่าอันนี้สมมติจะไอ้สูงก็จะสูงประมาณสามเมตรอ่าเจ็ดสิบห้าครับผมก็คือจะบังคับให้มันให้มันโปร่งเลยจะไม่นั่นครับผมจะไม่อบจะไม่อับครับผมมันจะ
ส่ง
ค่ะ
โล่งครับผมเดี๋ยวไปดูห้องครัวกันดีกว่าครับผม
ไปจ้า
ครับผมเดี๋ยวไปดูห้องครัวดีกว่า ตรงนี้ไม่คุยเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> อ๋อห้องนี้เป็นห้องอะไรคะเฮียคะ
มานี่ ห้องห้องนอนหมดเลยผมสี่ห้อง
ห้องนอนหมดเลยครับ
ห้องนอนหมดเลยนะตรงโซนนี้
ครับผม เพราะไอ้นี่จะเป็นซุ้มครับผมซุ้มผ่านหน้าไปแล้วก็จะเป็นห้องครัวครับผมนี่จะเป็นห้องครัว
ห้องครัวด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำรับแขกใช่
นี่ ครับผม
ครับ
ไหมคะ
เป็นห้องน้ำรับแขก
ผมสองห้อง
โอ้โห
ครับผม
อันนี้เป็นวอลเปเปอร์หรือเป็นกระเบื้องนะคะเนี่ยที่ติดตั้ง
อ่าเป็นกระเบื้องครับผมเป็นกระเบื้องหมดเลย
กระเบื้องทั้งหมด แล้วมีกระเบื้องชุดพิเศษครับ
นี่จะเป็นกระเบื้อง ไอ้นี่จะเป็นกระเบื้องชุบไอ้กระเบื้องเขาเรียกว่ากระเบื้องกระจกครับผมนี่จะสั่งมาจากไอ้
อืม
จากนอกครับผมจะเป็นกระเบื้องพิเศษสั่งมาจากนอกแล้วก็เอามาติดครับผม
พิเศษอ่ะ
มีมีความหมายไหมคะว่าเอากระเบื้องไว้ตรงนี้
เอ่อเอาเขาเน้นความสวยมากกว่าครับผมคือ
ความชอบ
คือเน้นความสวยมากกว่าคือห้องครัวมันก็ติดกระเบื้องเพื่อความทำความสะอาดง่ายดีจะได้ไม่ค่อยเปื้อนไม่ไม่ไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยเปื้อนครับผมก็เลยจะค่อนข้างนั่ง
คือความฟูของกระเบื้องคือห้องเนี้ยห้องครัวเลยอะคือกระเบื้องทั้งแถบเลยนะคะท่านผู้ชมถือว่าดีมากๆเลยส่วนอันนี้เป็นของโซนของห้องครัวทำเป็นตัวยูเนาะ
ครับผม ห้องครัวครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะ
ก็จะทำเป็นครับผมทำเป็นตัวยูครับผมก็จะมีอันนี้มาเลยก็จะเป็นข้าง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 ในนี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ล้างจานครับผมตรงนี้ก็จะเป็นไอ้
เคาน์เตอร์
ตู้ไอ้นั่นครับผม
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
เตาแก๊สครับผมเอาไว้ทำอาหารครับผมนี่เป็นพัดลมดูอากาศครับผม
หูตัวดูดอากาศ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไงนั่นครับผมไอ้ พัดไอ้เปิดให้อากาศครับผมแล้วก็นี่จะเป็นไอ้
มัน
ตู้แขวน
ตู้แขวน
ไอ้ตู้แขวนครับผมเอาไว้นั่นครับผม
ตู้แขวนนะคะ ด้านนอกสวยแล้วนะคะด้านในก็สวยหนูสอบถามสักนิดนึงหนูลืมลืมสอบถามนะว่าอ่าเหล็กดัดนะคะที่สแตนเลสทั้งหลังเลยค่ะ
พื้นที่ใช้สอยเพียงพอ
อ่าเฮียจ่ายส่วนต่างใช่ไหมคะเท่าไหร่คะเผื่อเขาจะ
เอ่อ
<laughs> ประมาณ
ได้เป็นความรู้สักนิดนึงถ้าอยากได้
เอ่อไอ้นี่ก็ไปคุยกับร้านของเฮียเล็กดีกว่าผมเฮียเล็กที่ตรงไอ้ติดแม่น้ำท่าจีนครับผมเพราะว่าอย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 ่าถามราคาเลยเพราะว่า
อ๋อ
มันมันต้องอยู่ที่ว่าไอ้ความพอใจของของพวกนี้ว่าของลูกค้าว่าจะเอาเหล็กหนาขนาดไหนเอาลายไหนเพราะแต่ละแต่ละแต่ละรายการมันไม่เหมือนกันครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ามันมันอยู่ที่นั้น
อยู่ที่ความชอบแล้วก็อยู่ที่ budget ของเราด้วยนะคะว่ามีเท่าไหร่ก็คุยกับเขาเฮียก็จะจัดให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับผม คุยกับเขา ใช่ครับผม
อืม
เฮียเล็กเป็นช่างที่ว่าไม่คิดเขาคิดไม่แพงฝีมือดีครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะเฮียสมบัติจะพาหนูไปดูตรงไหนต่อดีคะด้านล่าง
เอาไป โรงหนังก็ได้ครับผมไป
ห้องรับ
โรงหนังนะคะท่านผู้
ห้องหนังก็ได้
ไล่ไปเลยก็ได้ครับ
ชม
เออครับผม ฮัลโหล
ช่างต้นคะตรงไหนคะโรงหนัง
ครับ
เอ่อยุ่งอยู่ครับผมพอดีถ่ายพรีเดนอยู่ยุ่งครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับผมไอ้นี่ก็จะเป็นห้องหนังครับผม จะเป็นโรงหนังพอดีไอ้ เครื่องเสียงมาแล้วเหลือแต่พอเอามาทัดพอดีสั่งกับเดอะเกสอยู่จะมาวันศุกร์หน้าผมก็เลยไม่มา
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็เลยส่วนไอ้นี่จะเป็นเบาะจะเป็นเบาะหนังครับผมของอิตาลีเอ่อ สั่งมาเพื่อว่าเป็นโรงหนังก็จะได้เป็นเบาะปรับสามมิติครับผมคือจะปรับได้สามระดับคือนอนนั่งดูได้นอนดูได้ครับผม
เหมือน sofa bed อย่างเงี้ย
เออครับผมดึงถ้าถ้าถ้าไม่นี่ก็จะดึงดึงออกมานอนได้ครับผม
ครับ ดึงนอนได้
มันก็จะมันก็จะดึงออกมาอย่างนี้ได้ครับผมแล้วเบาะนี่มันก็จะปรับเป็นสามระดับได้ ไทยยังไม่ต้อง เบาะนี้ก็คือจะปรับได้ผมเนี่ยเวลาจะนั่งเราก็ปรับ ปรับได้ปรับนอนอย่างนี้ได้ ปรับอย่างนี้ได้ครับผม
ปรับองศาได้
ปรับเออปรับ ปรับองศาดูดูหนังตามใจเขาได้เลยคือไม่ต้องนั่งนี่เป็นของอิตาลีครับผมที่นั่ง
อืม
ครับผม นี่เป็นนี่เป็นเครื่องเสียงที่ว่าสั่งมาของไอ้โซนี่ตัวใหม่ล่าสุดครับผมชุดเครื่องเสียงที่จะมานั่งหนังพอดีจอหนังยังไม่มาผมเดี๋ยวเราไปดูห้อง เอ่อนั่งกันต่อดีกว่าผมไปดูห้องคาราโอเกะ
อ๋อได้ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมมีหลายห้องมากๆเลยมีทั้งโรงหนังนะคะห้องดูหนังนะคะแล้ว
<laughs> ครบครัน
หนังหนังเข้าไปหนังเข้าไป
ก็รวมไปถึงห้องคาราโอเกะ
ครับ
นี่ถ้ามานี่ก็เป็นห้องคาราโอเกะครับผม ชุดนี้ก็จะเหมือนกันผมจะเป็นไอ้ จอโทรทัศน์ของไอ้ซัมซุงแปดสิบห้านิ้วสี่มิติตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็จอนี่ก็จะเป็นของไอ้ลำโพงก็จะเป็นของโซนี่
ค่ะ
ครับผมคู่หนึ่งแล้วก็เครื่องเครื่องไอ้นั่นครับผมแล้วส่วนไอ้นี่จะเป็นของลุยครับผมที่ว่าสั่งมาของจิวเวลรี่อย่างดีครับผมไอ้ ไอ้ตัวนี้มันของไอ้นั่นครับผมจะเป็นไอ้ ผมอย่างนี้ไม่ถูกต้องให้
<laughs> หลาย
เท่าไหร่ครับ
หลายอย่าง
ครับผมเอออันนี้จะเป็นนั่งชุดห้องคาราโอเกะครับผม
เฮียบอกว่าอย่าถามถึงราคาเลยจ้ะ
ราคาจะจะไปถามถึงเลยครับผม
<laughs> ครับ
เอาที่ความชอบของเฮียแล้วกันบอกเฮียบอกว่าชอบนะคะสวยสีสวยมากๆเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบหรือว่าแบบหลักของฮวงจุ้ยเลยคะของแต่ละห้องหนูเห็นผ้าม่านไม่เหมือนกัน
ประมาณนี้ ครับผม ครับผม เออไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวกับผมก็คือเอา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 เน้นก่อนความสะดวกสบายมากกว่าอย่างห้องหนังก็จะปรับเองได้คือนอนดูได้อะไรได้อย่างห้องคาราโอเกะนี่มันต้องนั่งร้องเพลงเราก็เลยเอาเอาไปเน้นเป็นว่าเป็นนั่งร้องเพลงครับผม
อืม
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูนอกห้องต่อไปดีกว่าผมไปดูห้องไอ้รับแขกครับผม
รับแขก
ห้องอะไรนะคะเฮีย
ห้องรับแขก
ห้องรับแขกครับผม
ห้องรับแขก
ได้แล้วพรีเซนเตอร์
เราจะเข้าห้องรับแขกพอดีอันนี้ผมผมผมเพิ่งซื้อมาผมอันนี้จะเป็นชุดประจำชาติของญี่ปุ่นครับผมคือ จะเอาเอามาประดับพอดีพอดียังไม่ได้ขึ้นไปติดตั้งผมนี่จะเป็นชุดประจำชาติของญี่ปุ่นที่ว่าคือมันจะมีสามระดับคือ จะไปพุกมั้งใช่ไหมจะพุกของมันเป็นเป็นห้องราชวงศ์ไงราชวงศ์คงชกลางก็ไอ้ไอ้นักโซกุนไง
อืม เออเออ
มันมันจะเป็นนั้น
อ๋อ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับผมนี่เข้ามาในห้องนี้ก็คือห้องรับแขกครับผม
อันนี้ตัวมุก
ห้องรับแขก
ว้าว ค่ะ
ไอ ห้องรับแขกนี่ชุดนี้จะเป็นชุดมุกครับผม สั่งมาพิเศษจะเป็นไอ้มุกไฟทั้งหมดเลยครับผมแล้วชุดนี้จะเป็นไอ้เป็นโต๊ะทำงานครับผมจะเป็นที่ทำงานของของผมผมจะผมเวลาจะคิดเงินเดือนลูกน้องลูกน้องก็จะมานั่งคิดที่โต๊ะนี้ครับผมก็ต่อไปจะมาคิดที่โต๊ะนี้ ส่วนไอ้นี่จะเป็นไอ้นั่งผมย้ายมาจากบ้านผมครับผม
เป็นไม้สักเหรอคะ
เอ่อเป็นไม้ครับผมเป็นไม้เป็นไม้สักครับผมแล้วก็ถ้าทางแถบซ้ายมือนี่ไอ้นี่จะเป็นหยกเอ่อหยกขาวอินเดียครับผมนี่สั่งมาสั่งมาจากอินเดียเลยครับผมแกะมาสั่งที่แกะพิเศษผมนี่คือผมเป็นเป็นคนที่ว่าผมเป็นร้านค้าชอบหมายความว่าแปะยิ้มเพราะว่าท่านจะยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีผมเป็นร้านค้าก็เหมือนกับว่าอยากอยากพูดง่ายว่าก็ลูกค้ามาเห็นคงยิ้มแย้มแจ่มใสก็เป็นไมตรีกับทุกๆคนครับผม
โอ
ก็เหมือน้กับว่าไอ้นั่งไปครับผม
ค่ะ
ห้องรับแขกมันก็จะใช้ส่วนมากจะใช้ชุกมุกทั้งหมดครับผม
สีเหลือง
โอเค
พวกสีกระเบื้องเฮียเป็นคนเลือกเองทั้งหมดใช่ไหมคะ
อ่าครับผมส่วนมากผมผมผมก็จะเป็นของเรื่องผม
ค่ะต่อไปก็คือชั้น
ก็คือครึ่งครึ่งชั้นสองครับผม
ชั้นสองขึ้นได้ใช่ไหมคะหรือว่ายังขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ปะ
เดี๋ยวไปครับผม
<laughs> เดี๋ยวจับก่อน
<laughs> ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวต่อไปได้ค่ะ
ขึ้นได้ปะเฮียไม่ใช่เป็นรอยนะ
อ่าเดี๋ยวจะไปลอย
ตีนเราเปื้อนนะเท้าเราเปื้อนนะเฮีย
อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวหนูสอบถามเฮียเลยดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นได้ขึ้นไปแค่แค่สามคนได้ขึ้นไปชั้นเดียวกันเดินไปก่อนครับขึ้นไปชั้นสอง
ได้แน่นะ
ใช่ไหม
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
อุ้ยเนี่ย
มันเปื้อนนะเฮีย
เพราะ พอนี่มันต้องทาสามครั้ง
เฮีย
ไหนๆก็ไหนๆเมื่อเมื่อ
ขึ้น
พอมันแห้งแล้ว
เดี๋ยวเช็ดได้ครับ
เออเดี๋ยวผมเช็คได้ฟังก่อน
เฮียการันตี
ไปค่ะท่านผู้ชมเฮียนะคะก็
<laughs> ลงทุนครับ
ใจดีนะคะพาเราขึ้นไปชั้นที่สองด้วยครั้งทั้งที่สี่ยังไม่ได้แห้งนะคะ
<laughs>
ก็ไปค่ะท่านผู้ชมถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาช่างมองหาแบบบ้านนะคะสวยๆแบบนี้นะก็ลองดูเป็นแบบได้เลยค่ะ
เดินไปเลยเดินไปเลย
ส่วนมาส่วนอ่าตอนขึ้นชั้นที่สอง
ขึ้นมาผมไอ้ตรงนี้จะเป็นตู้โชว์ครับผมตู้โชว์นี้ก็ดีผมยังไงก็จะเก็บเกี่ยวกับไอ้ของเก่าของที่ว่าเตี่ยผมสะสมมาพวกไอ้ขันครับผม พวกไอ้นี่นี่คือปิงโตปิงโตนี่จะเป็นปิงโตของไอ้เขาเรียกว่าเหนือหัวภาคใต้คือคงสมัยก่อนของภาคใต้เขาจะใช้ปิงโตอย่างนี้คือหมายความว่าคงที่ว่าค่อนข้างจะมีสตางค์หน่อยก็จะใช้ปิงโตอย่างนี้ครับผมส่วนบ้านเราเมื่อก่อนตักบาตรตักบาตร ก็เขาก็จะใช้พูดง่ายว่าขันทองเหลืองขันลงหินหรือขันทองเหลืองครับผมก็จะใช้อย่างของผมนี่เก็บเอาไว้ก็จะเก็บเฉพาะสิบสองนักกษัตริย์สิบสองนักกษัตริย์ก็คือสิบสองปีเกิดของนั้นจะเป็นใบใหญ่ใบกลาง ใบย่อมก็ใบเล็กสุดครับผมก็จะมีสี่ใบมาส่วนนี้จะเป็นกาพวกกาจีนพอดีผมยังผมยังไงยังไม่ได้มาเรียนเต็มที่ไงพอดีเป็นไง
ค่ะ
ยังอยู่ที่บ้านไงพอเพิ่งปลูกบ้านเสร็จครับผม
ค่ะ
ส่วนเข้ามาห้องแรกนี่ก็เป็นห้องไอ้ไข่ครับผม ซึ่งมาอยู่แถบซ้ายมือนี่ก็จะเป็นห้องถ่ายเพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาถ่ายรูปของผมมาไว้ที่นี่เพียงแต่ว่าเพิ่งจะย้ายของเล่นเข้ามาครับผมก็จะเป็นลิงก์ตัวนี้จะเป็นของเล่นของไอ้ไข่มันที่ว่าผมเวลาจะขายของขายอะไรก็จะบอกลูกว่าลูกว่าถ้าเกิดขายอะไรได้ตามเป้าก็จะซื้อรถให้ซื้ออะไรให้ครับผมนี่ก็จะเป็นของเล่นของไอ้ไข่
ค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะมีเป็นห้องๆครับผม โอเคพอเลยเข้ามานี่หน่อยปุ๊บ
ห้องนอนใหญ่
ก็เอ่อจะตรงกลางไอ้ห้องโถงของผมครับผมจะเป็นไอ้ตรงมุกหน้าตรงนี้ผมเอ่อทำเป็นบาร์เหล้าครับผมตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเอาเหล้ามาเรียงบ้างยังเรียงไม่ไม่ไม่เต็มดีเท่าไหร่ได้ประมาณสักหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
อืม
ตรงไอ้เหล้านี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะมีทั้งเหล้าเก่าเหล้าใหม่ ถ้ามุมตรงนี้ผมว่าผมจะจัดเป็นไวน์ครับผม เป็นพวกพวกไวน์เก่าๆพวกพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆกับกับของใหม่ค้างๆกันอยู่พอดีผมยังจัดไม่เสร็จส่วนไงแล้วก็จะไอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นไวน์บวกกับไอ้วิสกี้ครับผมจะเป็นพวกวิสกี้ถ้าตรงหน้าผมนี้ตรงนี้จะเป็นเป็นตระกูล Black ครับผม Black ที่ของประเทศไทยที่ว่าหายากทั้งหลายไงมันก็จะมีหลายแบบอย่างตรงนี้ Black ก็คือ Black สิบแปดปี แล้วก็ไอ้นี่สีทองครับผมถ้าตรงนี้เขาเรียกว่า Black ดำ Black ดำน้ำก็จะเป็นสีดำก็จะหามาได้นี่ถ้านี่เขาเขาว่าเป็น Red Red จะเป็นสีแดงไอ้นี่สิบห้าปีครับผมแล้วก็พวกอันนี้จะเป็น
เล็ก
Black เก่าแล้วก็นี่เป็น นี่นี่นี่คือตระกูล Black ถ้าเป็นชีวะก็จะเป็นก็จะเป็นตระกูลนี้เพียงแต่ว่าผมยังเอามาเอาเก็บเอาเก็บยังมาไม่ไม่พอครับผมก็จะเป็นนี่เป็นเหล้าทั่วไปเป็นพวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ คือ เอ็กซ์ โอ ตัวนี้จะเป็นเหล้าพศสองพันสี่ร้อยกว่าเก่ามันก็โอ้โหเฮ้ยไม่พูดก็เป็นเหล้าเก่าส่วน ส่วนมุมนี้ก็ก็เป็นก็จะเป็นเหล้าจีนครับผมก็คือเป็นเหล้าของของประเทศจีนก็เป็นเหล้าคือว่าเหล้าดองยาอย่างไอ้นี่ก็เป็นเรียกว่าโดไม้งงบอ่านะไอ้ไอ้นี่ก็ดองไอ้เสือโคร่ง แล้วก็ไอ้นี่ดองนกกระเรียงไอ้นี่ดองเขากวางแล้วแล้วไอ้นี่เป็นเหล้าไอ้นั่งยาดองไก่ครับผมเขาเรียกว่าไก่โสมดำนี่นี่เป็นไก่แล้วก็นี่เป็นของเป็นของนอกครับผมเป็นพวกไอ้ขวดเดียวจะมีสองไอ้สองไอ้นั่งเป็นมีมีมีวิสกี้แถบหนึ่งแล้วก็เป็นเหล้าแถบหนึ่งครับผม
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกไอ้สปายพวกสปายพวก อ่า
จำไม่หมด
โห
<laughs> จำไม่หมดเลย
สุดยอด
เออก็พวกพวกแถบนี้ก็จะเป็นพวกสปายแล้วก็เป็นพวกไอ้ เหล้าที่พูดง่ายว่าว่าไม่ค่อยแรงพวกไปให้
อะไร
สุภาพสตรีกินครับผมส่วนข้างหน้านี้ก็จะเป็นแก้วครับผมก็จะเป็นแก้วไวน์
อ๋อ
โอ้ฟังเฮียพูดแล้วเพลินเลย
แล้วก็
<laughs> ข้อมูลเพียบ
ครับผมส่วนข้างหน้านี้ซุ้มหน้านี้ก็จะเป็นเหล้าขวดใหญ่ไอ้นี่ก็คือชีวะชีวะห้างลิตรแล้วก็ไอ้นี่จะเป็นเบียร์ผมคือเบียร์ครบรอบยี่สิบห้าปีของไอ้ของเบียร์ช้างแล้วก็ไอ้นั่นผมยังไม่ได้เอามาพวกพวกไอ้
ช้าง
Black ดำ Black แดงพวกไอ้ที่ว่าขวดใหญ่ห้างลิตรครับผม
ค่ะ
ส่วนไอ้นี่เข้าไปกันในห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนครับผมห้องนอนชั้นสอง
ห้องนอนชั้นบน
อ๋อด้านล่างเนี่ยเวลาทาสีเราก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่ครับ
อ่าครับผมนี่คือนี่คือประตูที่ว่าเขาทำสีเสร็จแล้วข้างล่างเมื่อกี้ที่ดูนั้นยังทำสีไม่เสร็จครับผมถ้าประตูทำสีเสร็จแล้วก็จะเป็นก็จะเป็นแบบนี้ครับผม
นี่คือเสร็จแล้ว
ชั้นสองนี้ส่วนมากไอ้ห้องผมจะเป็นสีเอ่อเขียวครับผมม่านก็เลยใช้เป็นสีเขียวให้มันให้มันดูกลมกลืนกันไปแล้วไอ้ตรงนี้จะเป็นไอ้ที่วางห้องไอ้โทรทัศน์ครับผมที่ว่าโทรทัศน์ยังไม่ได้ยังไม่ได้มาห้องนอนผมจะเป็นห้องน้ำในตัวทั้งหมดครับผม
อ๋อ ค่ะ ต่อที่ห้องไหนคะเฮียต่อไป
ต่อไปก็เอาไป ไอ้นี่จะเป็นโต๊ะมุกครับผมนี่เป็นโต๊ะมุกที่ว่าอาจารย์เตรียมมาเพิ่งเก็บของมาพอดีไหมยังไม่ยังไม่ยังไม่ถ่ายไอ้ตรงนี้ผ่านไปก็นี่นี่นี่จะเป็นห้องนอนครับผม
ค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นโต๊ะมุกแล้วก็ข้างบนนั่นจะเป็นปืนครับผมจะเป็นปืนที่ว่าสั่งมาจากต่างประเทศอันนี้ไม่ยิงไม่ได้นะครับผมเป็นปืนของแบบแจ็คสเปโร่อะที่เอาของเอาไว้ประดับโชว์ครับผมจะเป็นนี่
ปืนโชว์
ปืนปืนโชว์ครับผม
ปืนโชว์
เราไปดูห้องนอนผมดีกว่าครับผม
ห้องนอนใหญ่
เออ
อ๋อก็คือหลังคือในคือหลังนี้ห้องนอนนี้ห้องนอนใหญ่สุดเหรอคะ
ก็คือ ครับผมห้องนี้คือเป็นห้องนอนของผมเองส่วนทางเข้าประตูห้องนอนผมนี่จะเป็นไอ้เหรียญรัชกาลที่เก้าครับผมตรงนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบบาท
ครับ
เอ่อยี่สิบบาทอีเกิลครบเซ็ตคือเจ็ดสิบสองเหรียญครับผมอันดับสองที่รองลงมาก็คือเป็นเหรียญสิบบาทอีเกิลเอ่อสี่สิบแปดเหรียญครบเซ็ตของรัชกาลที่เก้าอันดับสามที่เรียงลงมานี่ก็คือเป็นเหรียญสิบบาทสองสีเอ่อของรัชกาลที่เก้าครบเซ็ตครับผมสี่สิบแปดเหรียญเหมือนกันส่วนอันนี้คือเหรียญห้าบาทครับผม ยี่สิบสองเหรียญก็คือครบเซ็ตแล้วอันนู้นคือเหรียญสองบาทไอ้รัชกาลที่เก้าครบเซ็ตแล้วอย่างสุดท้ายก็คือเหรียญหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้าครบเซ็ตครับผมเหรียญทุกเหรียญนี้นี้ที่นี้หมายความว่าเขาจะติด บอกหมดเลยว่าสร้างในโอกาสอะไรเนื่องในวันอะไรครับผมเดี๋ยวนี้ครับพอเข้าไปข้างในก็จะเป็นห้องนอนของผม
อันนี้คือห้องนอนใหญ่
ครับผมนี่คือห้องนอนผมห้องนอนใหญ่พอดีตู้เซฟเพิ่งซื้อมาใหม่สองใบผมยังไม่ได้ยังไม่ได้เรียนเลยนี่ม่านก็นี่จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าพอดีสั่งมาเดี๋ยวเหลืออยู่ใบนึงยังไม่ได้มาครับผมส่วนนี้จะเป็นเตียงนอนสั่งมาแล้วแล้วก็ไอ้นี่ที่จะเป็นแท่งวางของเราทักครับผม
ใหญ่สุด
อืมอ๋อที่นอนเฮียก็เป็นแบบไม้ไม้สักเหมือนกันใช่ไหมคะ
เออ ก็เป็นไม้สักผมมือเก็บเข้าออกไป
น้องเอ๋สอบถามเลยค่ะเรามาถึงเกือบห้องสุดท้ายแล้วเนาะน้องเอ๋สอบถามว่าเฮียสร้างเนี่ยจ้างช่างเนี่ยทั้งหมดเนี่ยงบก่อสร้างเท่าไหร่คะ
ไอ้อันนี้ถามช่างเอาเองเลยอย่าง
อ่าตามตามมาตรฐานครับไม่แพงครับ
ไม่แพง ไม่
อ่าราคาตาม
ถามไม่แพงคุยกันได้ตาม
อืม
มาตรฐานแต่หลังนี้ถือบอกว่า
ตามสภาพ
หนึ่งพัน กว่าตารางเมตรถือว่าเยอะนะคะกับราคาแล้วก็วัสดุที่ได้ก็
ใช่ครับ ครับ
สมแล้วนะคะบอกเลยถูกแล้ว
เริ่มเริ่มต้นที่ตารางเมตรละเท่าไหร่ครับ
ส่วนผมเริ่มต้นที่ถ้าเป็นบ้านทรงโมเดิร์นเริ่มต้นที่ตารางเมตรละหมื่นสองครับ จน
ทรงโมเดิร์นหมื่นสองนะคะ
ครับ จนถึง หมื่นสี่หมื่นห้าครับแล้วแล้วแต่วัสดุเนื้องานครับ
แล้วแต่ แล้วแต่
ก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะใช่ไหมคะช่างต้นรับงานที่ไหนบ้างคะ
ครับผม ครับผม ตอนนี้มีสามที่ครับมีอู่ทองที่สวนแตง แล้วก็ดอนบัวทองครับผม
อืม
ก็คือว่ารับแต่ในสุพรรณอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม ครับ
บอกบอกลักษมีดิในในลักษมี
นะครับ แล้วสมัยก็รับในเขตบริเวณสุพรรณบุรีครับ
ภายในประมาณหกสิบกิโล
ครับ
ครับผมชั้นเดียวกับบอก
น้องเอ๋สอบ ขอเบอร์นะคะเผื่อลูกเพจดูแล้วสนใจขอเบอร์หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดห้าสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดสามสามครับช่างต้นครับ
ช่างต้นช่างต้นมีเพจไหมคะ
บริษัทนี้บริษัทด้วย
มีครับบจกสพันแตงครับ
โอเคนะคะท่านผู้ชมใครชอบผลงานหรือว่าอยากจะดูผลงานใกล้ๆก่อนที่จะสร้างนะคะมีความการันตีของเฮียสมบัติแล้วนะว่าช่างไม่หนีนะคะราคาถูกด้วยคุยกันเองนะคะคุยกันได้ด้วยนะคะวันนี้น้องเอ๋ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะเฮียสมบัติด้วยนะคะ
จำกัดครับ ครับ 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 ครับ
แล้วก็ช่างต้นนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะไปค่ะ
ครับขอบคุณครับ